จริงไหมที่ห่วงโซ่อุปทานหมูอาจรวนทั้งระบบหากเปิดตลาดนำเข้าจากสหรัฐแค่เพราะต้องการต่อรองภาษีกับทรัมป์ หนึ่งในเงื่อนไขที่รัฐบาลไทยจะนำไปต่อรองกับทรัมป์นะคะก็คือเรื่องของการนำเข้าสินค้าเกษตรจากสหรัฐค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะไทยมีรายการสินค้าที่ห้ามนำเข้าจากสหรัฐค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะหนึ่งในนั้นก็คือแนวคิดการนำเข้าหมูจากสหรัฐนะคะให้มาเปิดตลาดในประเทศไทยค่ะซึ่งได้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะคะจากกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรรวมไปถึงตัวแทนสมาคมผู้เลี้ยงสุกรภาคต่างๆนะคะที่ได้ออกมาร้องทุกข์ค่ะว่าถ้าหากไทยเปิดตลาดนำเข้าจากสหรัฐแล้วนะคะจะสร้างผลกระทบรุนแรงต่ออุตสาหกรรมผู้เลี้ยงหมูค่ะซึ่งมีเกษตรกรอยู่มากถึง สองแสน ครัวเรือนนะคะนอกจากนี้นะคะจะกระทบยังห่วงโซ่อุปทานหมูทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ปลูกพืชไร่นะคะไปจนถึงโรงแปรรูปเนื้อหมูนะคะตลอดจนถึงเรื่องของสุขอนามัยของคนในประเทศค่ะที่ต้องเสี่ยงกับสารเร่งเนื้อแดงจากหมูสหรัฐนะคะเพราะว่าปัจจุบันนั้นในไทยนะคะมีกฎหมายในเรื่องของการห้ามใช้สารเร่งเนื้อแดงในหมูค่ะทีนี้เรามาดูข้อมูลกันนะคะว่าถ้าหากไทยเปิดตลาดนำเข้าหมูจากสหรัฐแล้วนะคะจะกระทบไปทั้งห่วงโซ่อุปทานจริงหรือเปล่าค่ะโดย Business Plus พบข้อมูลนะคะว่ามีอยู่ สี่ ปัจจัยหลักๆค่ะที่แสดงให้เห็นว่าตลาดหมูภายในประเทศนั้นยังค่อนข้างอ่อนแอและถ้าหากเราเปิดตลาดนำเข้านะคะจะยิ่งซ้ำเติมเกษตรกรค่ะข้อแรกเลยนะคะก็คือไทยผลิตหมูเพื่อบริโภคในประเทศเป็นหลักอยู่แล้วค่ะเราพบข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะว่าไทยนั้นเป็นประเทศผลิตหมูเพื่อบริโภคเองในประเทศประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะและมีการส่งออกเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะสาเหตุเป็นเพราะว่าตลาดเนื้อสุกรในประเทศไทยตอนนี้ค่ะได้รับการปกป้องจากรัฐบาลในเรื่องของการควบคุมการนำเข้าสุกรและก็ผลิตภัณฑ์สุกรค่ะทำให้ผู้ผลิตเนื้อสุกรนะคะมักเลือกทำตลาดในประเทศเป็นหลักค่ะแต่นั่นก็เท่ากับว่าเราพึ่งพาเพียงแค่อุปสงค์ภายในประเทศเพียงอย่างเดียวหากมีการนำเข้าเนื้อหมูเข้ามานะคะก็จะทำให้ตลาดในประเทศนั้นมีการแข่งขันสูงเพราะว่ามีปริมาณเนื้อหมูจากต่างประเทศเข้ามาค่ะทำให้เกษตรกรนะคะได้รับผลกระทบทั้งในด้านของราคาแล้วก็ปริมาณการขายที่ขายได้น้อยลงค่ะซึ่งประเทศไทยนั้นนะคะหมูถือว่าเป็นสินค้าควบคุมภายใต้กฎหมายว่าด้วยราคาสินค้าและบริการค่ะเพื่อที่จะควบคุมระดับราคานะคะรวมไปถึงความผิดปกติของการกำหนดราคาซื้อแล้วก็ราคาขายรวมไปถึงมีการกำหนดเงื่อนไขวิธีปฏิบัติทางการค้าอันไม่เป็นธรรมค่ะข้อที่สองนะคะราคาหมูของไทยไม่สามารถแข่งขันได้ค่ะนั่นหมายความว่าราคาหมูของไทยมีราคาสูงกว่าผู้ผลิตรายใหญ่ที่สำคัญของโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นสเปนสหรัฐอเมริกาเนเธอร์แลนด์ค่ะนั่นจึงทำให้ไทยไม่สามารถแข่งขันด้านราคากับตลาดโลกได้ค่ะถ้าหากเราเทียบราคาหมูนะคะของผู้ผลิตรายใหญ่ของประเทศนะคะก็จะมีบราซิลค่ะราคาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเฉลี่ยอยู่ที่ ห หนึ่งจุดสามแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลกรัมค่ะ อันดับที่สอง เดนมาร์กค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลกรัม อันดับที่สาม เนเธอร์แลนด์อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลกรัม อันดับที่สี่ สหรัฐค่ะ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลกรัม และอันดับที่ห้า สเปนนะคะ หนึ่งจุดแปดหก ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลกรัม มาดูที่ไทยกันบ้างค่ะ ราคาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลกรัมค่ะ ถ้านำไปเทียบกับสหรัฐนะคะ ไทยก็ยังมีราคาหมูที่สูงกว่าค่ะ ข้อมูลตรงนี้ทำให้เราเห็นนะคะว่าไทยเองนั้นราคาเนื้อหมูเราค่อนข้างที่จะสูงกว่าตลาดโลก และยิ่งถ้าหากเทียบกับสหรัฐที่จะเข้ามาทำตลาดในไทยแล้ว ไทยเราก็แพ้อยู่ดีค่ะมาดูข้อที่สามกันบ้างนะคะ ข้อที่สามเป็นเรื่องของความต้องการหมูในประเทศที่มันชะลอตัวลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยมีสองปัจจัยหลักๆนะคะ ปัจจัยแรกเป็นเรื่องของจำนวนประชากรไทยที่มีแนวโน้มลดลงทุกปีค่ะ โดยประชากรไทยนะคะ ลดลงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มาอยู่ที่ หกสิบหกจุดสอง ล้านคนค่ะ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ลดลงต่อเนื่องนะคะ เหลือเพียงแค่ หกสิบห้าจุดเก้าห้า ล้านคนเท่านั้นเองค่ะซึ่งจำนวนประชากรที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนี้นะคะ กดดันความต้องการบริโภคเนื้อหมูค่ะ และมีการคาดการณ์นะคะว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าการบริโภคเนื้อหมูของไทยอาจจะโตต่ำค่ะ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยมีการคาดการณ์ว่าจะเติบโตเพียงแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองค่ะและอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ โดยที่ไทยตอนนี้นะคะเป็น Aged Society แล้วนะคะ นั่นหมายความว่าเรามีประชากรผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าอายุมากกว่า หกสิบ เนี่ยค่ะ สูงเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศแล้วนะคะ และในอนาคตในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไทยจะกลายเป็น Hyper Aged Society ค่ะ นั่นก็คือสังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้การบริโภคเนื้อหมูนั้นลดลงค่ะ เพราะว่าผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่บริโภคเนื้อหมูน้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปริมาณและก็ความถี่ต่อสัปดาห์ผู้สูงอายุบริโภคเนื้อหมูเฉลี่ยลดลงเหลือเพียงแค่ สามสิบแปด กิโลกรัมต่อปีต่อคนเท่านั้นนะคะ ถ้าหากเทียบกับวัยทำงานบริโภคเนื้อหมูอยู่ที่ สี่สิบเก้า กิโลกรัมต่อคนต่อปีค่ะและข้อที่สี่นะคะเป็นในเรื่องของต้นทุนการผลิตหมูของไทยที่ค่อนข้างสูงค่ะเมื่อเทียบกับต่างประเทศนะคะ โดยที่เราพบข้อมูลค่ะว่าต้นทุนการผลิตของไทยนั้นยังอยู่ในระดับสูงค่ะ โดยเฉพาะถ้าหากเป็นต้นทุนการจัดการฟาร์มนะคะ หรือว่าเป็น Biosecurity นะคะ เพื่อให้ได้มาตรฐานที่ปลอดภัยจากโรค เอ เอส เอฟ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในแง่ของต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์นั้นในประเทศไทยถือว่าค่อนข้างสูงค่ะ เพราะไทยยังเป็นประเทศที่จะต้องพึ่งพาการนำเข้านะคะ อาหารสัตว์โดยเฉพาะกากถั่วเหลืองค่ะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักเลยนะคะ ในการทำอาหารโดยเฉพาะอาหารให้กับหมูค่ะ แน่นอนว่าจะกระทบต่อปริมาณการผลิตเนื้อหมูนะคะ โดยเฉพาะเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรรายย่อยค่ะขณะที่ผู้เลี้ยงหมูรายย่อยนะคะ ส่วนใหญ่ในไทยนั้นตอนนี้ก็ยังเผชิญกับเรื่องของ เอ เอส เอส นะคะ หรือว่าโรคที่แพร่ระบาดในหมูค่ะ จนทำให้ต้องเลิกกิจการไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็มีการขาดทุนเฉลี่ยนะคะ มากถึง แปด บาทต่อกิโลกรัมค่ะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มีจำนวนเกษตรกรรวมเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่เก้า รายนะคะ ลดลงไปค่อนข้างสูงจากปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตอนนั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า แสนรายค่ะ ขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มีการคาดการณ์ว่าอุปสงค์เนื้อสุกรไทยนะคะ จะลดลงจาก หนึ่งจุดหกหนึ่ง ล้านตันนะคะ เหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าแปด ล้านตันเท่านั้นเองค่ะจากสี่เหตุผลนี้นะคะ ทำให้เราเห็นว่าตลาดหมูในประเทศไทยนั้นยังอยู่ในช่วงอ่อนแอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปสงค์หรือว่าอุปทานนะคะ นอกจากนี้แล้วถ้าหากว่าเรามีการเปิดตลาดให้สหรัฐนะคะ สามารถส่งออกนะคะ หมูมาบ้านเราได้จะทำให้เกิดการแข่งขันที่ค่อนข้างรุนแรงค่ะ โดยเฉพาะสหรัฐซึ่งเป็นประเทศที่มีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าประเทศไทย แน่นอนว่าจะมีการแข่งขันทางด้านราคาที่ทำให้ไทยนั้นไม่สามารถแข่งขันได้นอกจากนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีการควบคุมปริมาณการส่งออกเนื้อหมูของสหรัฐมาประเทศไทยให้เป็นอย่างดีแล้ว แล้วก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบที่ไม่ต่างกับการทุ่มตลาดนะคะ ที่สร้างความเสียหายต่ออุตสาหกรรมภายในของประเทศผู้ผลิตอย่างไทยอย่างแน่นอนค่ะ คอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะ ส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะ